Hello Hello ทุกคนนี่ว่าจะ reaction ตั้งนานแล้วนะครับสำหรับ Mini Crewmate vs Skibidi Toilet เนี่ย ว่าจะ reaction ทีไรก็ลืมทุกทีเลยนะ ไป reaction อันอื่นก่อน ไม่ก็ทำคลิปคอนเทนต์อื่นก่อนตลอด อ่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็มา reaction Mini Crewmate vs Skibidi Toilet เลยแล้วกัน ส่วนของเบอร์เนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าอยากดูตอนไหน มันมีเยอะจริงๆป๋าไม่รู้จะเลือกดูตอนไหนเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าอยากดูเบอร์เนี่ยคอมเมนต์มาแล้วกัน ตอนนี้ไปดู Mini Crewmate vs Skibidi Toilet กันก่อน ไปดู ไม่นะ โอ้โห Mini Crewmate โดนปรสิตนายกลายเป็นพวกมันแล้ว โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้โหทำไมมันโหดจังวะ อ้าว เฮ้ยโหระดับไททันมันยังสู้มันไม่ได้ มันไม่ได้โหดขนาดนี้นี่ตัวจริงของมัน โอ้ย เอาอะไรไปสู้กับมันดี โอ้เจอพลังลำโพง โอ้ โห โอ้ทำไมมันโหดจังวะ มันโหดยิ่งกว่าฆาตกรอีก โอเค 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 เล็งไปที่ โอ้ย โอ้ no นี่มันปรสิตสายพันธุ์ใดเนี่ย โอ้ ไม่ เหลือแต่กระดูกเลย เขาเอาปรสิตออกมาได้ทุกคน นายทำให้เพื่อนนายต้องตุย โมโหเลย คนที่ทำให้นายต้องเป็นอย่างนี้คือพวก Skibidi Toilet นะ นายจะทำยังไงกับพวกมันดีล่ะ Mini Crewmate สีแดง พวกมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนนายต้องตุย และคนตรงหน้านายก็คือจีเหลี่ยมยังไงล่ะ คนนั้นแหละหัวหน้าพวกมัน จัดการมันเลย โอ้โห ใช้อาวุธของพี่เด้ ใช้อาวุธของพี่เด้ด้วย ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้ยิน ถ้าเกิดเสียงป๋าแปลกๆไปคือป๋าลบไอ้นี่ออกนะ เพลง background ออก เดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์ต้องลบออกก่อน เอาละ ทีม Alliance ก็มา แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นทีม Alliance ช่วงแรกๆอยู่นะเนี่ย ดูอาวุธดูอะไรยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่เลยเนี่ย พี่ใหญ่ก็มาครับทุกคน พี่รองจะมาด้วยไหม พี่รองนายจะมาด้วยไหม พี่แดง นายต้องอยู่ฝั่ง Alliance นะโอ้โหดีว่าดูรวมตอนไม่ต้องรอตอนต่อไป ลุยเลยพวกเรา โอ้ โห โคตรไวโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแฟส ไอ้กีเรียบ Mayday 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 กล้องหล่นแล้วโอ้ Skibidi Toilet จักรวาลนี้มันก็โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันทุกคน เอาแล้วมาสู้กับกริชพี่แดงสู้กับกริช ติดโอ้โหเจอระเบิดเข้าไปบอกเอานิ้วไปเลย เอากดไลค์ให้เลย Skibidi Toilet อ้าว เผ่าทีวีมาแล้ว เผ่าทีวีมาแล้วทุกคนมาพร้อมกับพี่สะโอ้ไม่ใช่ยังเป็นโพลีอยู่โพลีเซฟลี่ โอ้โคตร OP อย่าไปมองอย่าไปมองจอเดี๋ยวตุย อ่ะ ไงต่อ กลับมาอ๋อสถานการณ์จะ ดีขึ้นแล้วปะ โอ้ยเลือกอาวุธอะไรนั้นคืออะไร อุ้ย กดนิ้วกดไลค์ให้ทีตุยเลย Satellite ป่ะโอ้ Alliance Satellite เรียบร้อย พี่ร้อง แม่ภาพยังติดตาป๋าอยู่เลยนะพี่ร้องเนี่ย ระเบิดระเบ้อตูดพังกันไปเลยทีเดียวเชียว ดึงปรสิตมันออกมาพี่ใหญ่ โอ้นายนั่งดูแบบชิวๆเว้ย โอ้ Skibidi Toilet Mini Crewmate โอ้มันโหดมันโหด ส่วน TV Man นั้นแค่ยืนจ้องหน้ามันก็ตายแล้วโอ้เห็นอะไร นายเห็นอะไร TV Man โพลีตุยเหรอ โพลีตุย โกรธเลยโอ้โห กองทัพ TV Man TV Man โมโหแล้วพวกนายแกไม่รอดแน่ ยังไงต่อ Skibidi Toilet part 4ไปมา part 4แล้วตอนนี้มันมีกี่ part แล้วเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย อู้อาริอันบุกโจมตีด้วยทุกอย่างที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง ไวฟูก็มาแล้ว <laughs> ทำไมไวฟูทำหน้าอย่างนั้นวะ เอาละ อ้าวอยู่ใจกลาง Skibidi Toilet ว้าว เออ โอ้ย Soldier มันมาแล้ว Soldier Skibidi Toilet พี่สามต้องมาช่วยแล้วโอ้ยกระเด็น อาวุธพัง อาวุธพังแล้วโอ้ พี่สามมาช่วยได้ยัง ยังมีแรงสู้ต่อพี่แดง พี่แดงยังคงมีพลังในการต่อสู้ต่อไป โอ้ บอสมันอยู่บนนั้นจัดการมัน จัดการเลย บู ยังไง ยังไง โอ้ไม่ อากีเหลี่ยม โอ้โหหน้าไถไปกับพื้น พี่แดงพี่แดงตายไปเนี่ย ยังไงยังไม่ตุยยังอยู่ได้ ยังอยู่รอดปลอดภัย พวก Skibidi Toilet มันมาแล้วโอ้ปืนบดอีกกระสุนบด แค่เห็นหลังก็รู้เลยว่าใครทุกคน พี่เท่ยังไงล่ะโอ้โหพี่เท่มันเท่สมชื่อ เดิน หล่นตัวลงมาแบบเอามือล้วงกระเป๋าโคตรเท่ โอ้โห ลงมาแบบซุปเปอร์ฮีโร่มาเวล พวกแกไม่รอดแน่ ไปเป็นหน้าที่ฉันเอง เอ้าจบแล้วทุกคน เอาละก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Mini Crewmate vs Skibidi Toilet อย่าลืมไปดูผลงานต้นฉบับด้วยนะครับ เดี๋ยวป๋าทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ